สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง MooBaby นะคะ วันนี้เรากำลังจะไปรีวิว Pfizer เข็มที่สองตอนนี้คือกำลัง เดินเท้า <laughs> ไปฉีดวัคซีนหน้าปากซอยนะเข็มที่สองแล้วก็ผ่านมาแล้ว สามอาทิตย์หลังจากฉีดเข็มแรก เดี๋ยวก็จะมาดูกันนะว่า อาการหลังฉีดเข็มที่สองจะมีแพ้อะไรบ้างไหมนะคะ อู้ร้อนมาก โหดูฟ้าดิไม่มีเมฆเลย พอไม่ไปเที่ยวนะฝนไม่ตกเลยนะหน้าเหมือนใส่ ติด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  นี่ ซี วี เอส อยู่ข้างหน้านี่เอง
อะไรแล้วไม่ได้เลยค่ะ
ชัวร์นะ
ไม่เราไปจอดอยู่ตรงกลางจอดตรงกลางดูว่ามีรถขวางมาไหมถ้าไม่มีก็ข้ามได้
นี่ถึง ซี วี เอส แล้ว มาฉีดวัคซีนกันเถอะ
เช็คอินเรียบร้อย
แม่เช็คอินแล้วใช่ไหม ก็พอมาถึงก็เช็คอินอีกเช่นเคย นะครับ ก็ ฮ่าฮ่าฮ่าไปไปเดินไปที่เดิม นี่ข้างหลัง อ้าว หลบไปไหน
ไม่มีหลบค่ะต้องเดินเข้าทางค่ะสิคะ
โย โยโย มาถึงอีกเช่นเคย กับ
ไหน
ที่ฉีดวัคซีนที่เดิม
เนี่ย ค่ะเอาไปยื่น
ยื่นจ่ายวัคซีน
A few moments later.
ตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว คือเขาไม่ให้ถ่ายรอบนี้นะ ก็เลยไม่ได้เห็นตอนถ่าย ก็เดี๋ยวไปรอดูอาการกันต่อนะ คือตอนที่เขาฉีดเข้าไปอ่ะ ยังปวดแขนเลยแบบปากแบบไม่ปราณี <laughs> ตอนนี้ก็ทำของหายกำลังเดินหาอยู่ <laughs> เซ็ง
หลังจากที่ฉีดวัคซีนไปแล้วประมาณ ห้าชั่วโมง จริงๆตอนแรกคือฉีดเสร็จแล้วกลับมาก็ปวดหัวนิดหน่อย แล้วสักพักก็เลยหลับไปยาวๆเลย แล้วเพิ่งตื่นมา ยังไม่มีอะไรนะ ไม่รู้ว่ารู้สึกตัวลุมๆนิดนึงมั้ง แล้วก็จะปวดหัว แล้วก็ปวดแขน ข้างที่ฉีดเหมือนเดิม ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาก แล้วอัปเดตอีกทีนะคะ หลังจากที่ฉีดวัคซีน Pfizer เข็มที่สองมาแล้วหนึ่งวันนะ วันนี้ก็มีอาการแบบว่าพอตื่นมาตอนเช้าแล้วเหนื่อย เหนื่อยพอประมาณเลยก็คือแบบว่าต้องนอนต่อแล้วก็ปวดหัว ปวดหัวแล้วก็ปวดแขนซ้ายอะแขนข้างที่ฉีดนะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า คือแบบเรามีตุ่มขึ้นเนี่ย ตุ่มขึ้นที่คอแบบขึ้นที่ขาแบบเป็นจุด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 อะ คือแบบไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่าก็คือมีตุ่ม มีแบบตุ่มผื่นขึ้นคันๆนะ แล้วก็แต่ว่าไม่มีไข้ แต่แบบแค่รู้สึกแบบไม่เมื่อยตัวประมาณนี้นะวันแรก แล้วเดี๋ยวดูต่อไปนะว่าอาการจะเป็นยังไง
มาอัปเดตอาการหลังฉีด Pfizer วันที่สองนะคะทุกคน ก็คือเมื่อคืน เราเล่าเรื่องเมื่อคืนก่อน เมื่อคืนเนี่ยแบบคันมากเนี่ยเป็นตุ่มเนี่ย ดูดิ ดูดิที่คอเนี่ย เราเป็นตุ่มที่คอเนี่ย แล้วหน้าก็แบบเหมือนเป็นตุ่มขึ้นอะ มันเหมือนเป็นตุ่มสิวก็แต่มันไม่ใช่สิวก็คือที่คอแล้วก็ที่ขาเนี่ยก็ขึ้นหลายจุดมากเลยนะ แบบตุ่มขึ้นเยอะมาก คือแบบเมื่อคืนเราคันมากแบบคิดว่าน่าจะมาจากวัคซีนเนี่ยแหละ ที่แบบทำให้เกิดตุ่มเยอะขนาดนี้ <sighs> ส่วนแขนก็ยังปวดอยู่นิดหน่อยนะ ไม่ ไม่มากแล้ว ไม่มีไข้ แต่ก็เหนื่อย เหนื่อยมาก <laughs> นั่นแหละ แต่ว่าที่หนักที่สุดก็น่าจะเป็นแบบอาการแบบตุ่มขึ้นตามตัวแบบทั้งแขนทั้งขาอะไรเงี้ย ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ นี่คือวันที่สองนะ แล้วว่าอาจจะไม่น่ามีอะไรมากแล้วแหละ ก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ต่ออีกวันแล้วกันนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกที วู้
ตอนนี้นะปัจจุบันคือวันที่ห้าของการฉีดวัคซีนแล้ว แต่ว่าเราอ่ะจะมาเล่าให้ฟังถึงวันที่สามและสี่ก่อนก็คือวันที่สามอ่ะ เราก็ยังจำได้ไหมที่บอกว่าเรามีตุ่มตุ่มตุ่มขึ้น แล้วก็ยังคันอยู่ตื่นมาคือแบบปวดหัวมาก คือต้องการแบบพักผ่อนเยอะ มากๆ นั่นแหละคืออาการหลักๆก็คือคัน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  ส่วนวันที่ห้านะวันที่ห้าก็แบบคือตุ่มมันก็แบบเบาลงแต่ว่ามันก็ยังแบบ ยังคันอยู่อะยังมีอาการคันหลงเหลืออยู่เนาะแล้วก็ตื่นมาปวดหัว อีกเช่นเคยต้องใช้เวลาพักผ่อนเยอะใช่แล้วก็มาที่ปัจจุบันนะวันนี้วันที่ห้าคือวันนี้เนี่ยตื่นมาคือ <laughs> เจ็บคอ แล้วก็ปวดหัวหนักมากตัวลุมๆนิดหน่อยอะแต่ว่าน่าจะไม่มีไข้ค่ะแล้วก็อาการคันก็เบาลงตุ่ม รอบๆตัวก็ ก็ยุบแล้วใช่แต่วันนี้คือเจ็บคอ แล้วก็มีเสลดนิดหน่อยนะอืมประมาณนั้นนี่คืออาการหลังจากฉีด Pfizer โดสสอง ห้าวัน ใช่ แล้วก็เขามีข้อมูลออกมานะทางอเมริกาว่าประมาณว่า อาจจะต้อง มีการ booster เข็มที่สามนะเพื่อช่วยป้องกันประสิทธิภาพให้มันดีขึ้นเขาว่าอย่างนั้นนะแต่โมเดอร์นาไม่ต้องนะจ๊ะ ฮ่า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 ก็นั่นแหละเอามาเป็นข้อมูลบอกทุกคนไว้ก็หากชอบคลิปเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อๆไปนะ คอมเมนต์มาคุยกันได้เยอะๆเลยตอบทุกคนแล้วเจอกันนะ